สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับลุงต้าพาแซ่บครับผม มื้อนี้ลุงต้าพาแซ่บเนี่ยครับผม สิชวนพี่ชวนน้องได้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผม ก้อยกุ้งครับผม กุ้งก็บ่แม่นกุ้งน้อยแล้ว กุ้งบักใหญ่หนึ่งครับผม เนาะ เลยอยากชวนพี่ชวนน้องมากินนำกันเด้ครับ มื้อนี้เฮาก็มีผักกาดหอมเลยครับ ผักชีแหน่ มะระเด้ครับผม กาดหอมก็ใบใหญ่ๆ เนาะครับ เนาะ ข้าวเหนียวเด้ จัดลงไปซะก่อน จักปั้นหนึ่ง ต้องเอาปั้นใหญ่ดอก โอ้ย ข้าวก็ติดมือ ลงเวียกลงงานมา หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา อุกกกหมอกกกไม้ไป ครับผม ล้างดีหลายก็ติดมือได้ข้าว <laughs> เนี่ยครับผม มากินนำกันครับผมครับ บู ก้อยกุ้งนะ ก็บ่แม่นกุ้งน้อยๆ นะครับ กุ้งก็บักโตใหญ่หนึ่ง เห็นบ่นี่ มีบักกอกเนี่ย ใส่บักกอก ใส่ข้าวคั่วลงไป เบิดคักขนาด ไปครับนะ อีพ่ออีแม่เอ้ย แซ่บครับ อ๋อ แซ่บจ้ะ แล้วเวียกแล้วงาน ลุยต่อ กินต่อ ไปครับ สุดยอดเลย น้อง เมนูนี้กุ้งกะบ่เต้นนะครับ กุ้งไม่เต้น ก้อยกุ้ง บ่แม่นกุ้งฝอย เป็นกุ้งใหญ่ โอ้ คักขนาด ล้างโซดาดีๆ เนาะ จัดเลย หวานแก้วดีขนาด เห็นผักใบใหญ่ๆ ผัดอยากห่อได้ครับบัดนี้ บ่อยากห่อก็จัดเลยนะครับ ลุงต้ากินกับข้าวก็ได้ ห่อก็ได้เลยครับผม จัดลงไป จั่งได้ผักครบนะครับ ไป สุดยอด ข้าวเหนียวนำ มะกอกสองหมาก สมดี ไป หมดกัด มะระ นะครับ ซี่ กุ้งครับ ตัวใหญ่ๆ สดๆ สดจากใดก็ได้ สดจากช่องฟรีซ <laughs> สดจากทะเลได้หมด สดจากบ่อได้หมด ไป สุดยอด ของความอร่อย คันนะครับ หาปลูกกกไม้ ตัดกกไม้ ไป ห่ออีกได้บาด ตั้งมักห่อ เทิงห่อแด่ บ่ห่อแด่ ไปครับ แบบนี้นะ อย่าลืมนะ บักมะระนะ บักมะระ ไปครับ มาครับ สุดยอด สลับกันไปเด้อ แนวห่อกับแนวปั้นข้าวเหนียว แซ่บไหมครับ สุดเลย จี๊ดจ๊าด ส้มบักกอกมันส้มนัวไปไหมครับ เครื่องกุ้ง เครื่องพริก พริกป่นหลาย เผ็ดดี ผู้ใดอยากได้พริกเผ็ดกว่านี้ครับ ยำลูกโดดเลยนะครับ สุดแล้ว หวายครับ สำหรับมื้อนี้ ลุงต้าขอฝากเมนูก้อยกุ้งนะครับ ไว้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ กะขอให้พี่น้องนะครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ